สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป หลวงปู่ทวด เนื้อนวะ สร้างโดยพระองค์เจ้าเฉลิมพลดีคำพร ดังต่อไปนี้ เราจะมาบอกถึงข้อควรสังเกตต่างๆ ถึงพระหลวงปู่ทวดรุ่นชอชิง ตอกชอชิง ตัวนี้องค์นี้จะตอกสามฉอ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับ เรามาชมกันครับ ชอชิง คำว่าชอชิงคือ ย่อมาจากคำว่าพระองค์เจ้าเฉลิมพลดีคำพร องค์นี้จะเป็นสามฉอ ท่านดูให้ดีๆนะครับ ชอชิงตัวนี้ ตรงนี้เขาจะมีเม็ดงาครับ องค์นี้ตอกสามฉอครับ นี่สามฉอครับ ตัวฉอต้องเหมือนกันทุกตัวนะครับ เพราะเป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวที่ตอกโค้ด เนื้อนวะนี่สวย นวะนี่ผสมด้วย โลหะ โอ้ยเก้าชนิด โลหะเก้าชนิด องค์นี้ออกวันนะสีนักนาคสวยครับ สวยชมผู้ท่านผู้ชมครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วย พระนี้เป็นพิมพ์พระหล่อโบราณ คาบผิวไฟ เนื้อนวะออกแดงตามขอบซอก ออกแดงอมเหลือง เล็กน้อย ท่านผู้ชมโปรดใช้ความสังเกตให้ดี เนื้อนวะดูเส้นหน้าผากท่านจะคมชัด จมูกโด่งครับ หูปาตาหูตาปากจมูก นี่จะคมชัดทุกอย่างคมชัด ท่านดูดีๆนะครับ ตัวฉอฉิงนี่มีความสำคัญมาก เพราะว่าโค้ชฉอฉิงนี่ เป็นหลักยึดสำหรับการดูความแท้ขององค์พระด้วย นี่ครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวยไหมครับ เนื้อนวะครับ สร้างจำนวนตามประวัติที่ผมฟังและรู้มา ตามเล่ามา เก้าสิบเก้า องค์ เนื้อนวะ เรามาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ รอยตะไบจะเดินทางเดียวนะครับ เดินทางเดียวครับ ตรงกลางนี่จะยุบหล่อแล้วยุบนิดหน่อย เป็นธรรมชาติครับ เพราะเหรียญหล่อ แต่ไม่เต็ม ทุกจุด ท่านต้องใช้ความสังเกตดีๆเนื้อนวะ ตะไบเดินทางเดียว สลบขอบ ครับ สลบขอบทุกองค์ครับ พระหลวงปู่ทวดทุกองค์ต้องสลบขอบครับ แล้วรอยแต่งตะไบ รอยแต่งตะไบ คม จึงได้สลบขอบ จึงได้สลบขอบท่านดูดีๆครับรอยตะไบเขาเดินทางเดียวนะครับ ความยุบยุบของโลหะ เป็นธรรมชาติท่านต้องดูให้ออก คราบขี้เบ้าต่างๆก็ยังอยู่ มีครบถ้วนติดอยู่ในเนื้อ ในซอกต่างๆด้านหน้าและด้านหลัง ตามซอกนี่ จะเป็นคราบ เนื้อนวะเป็นผิวไฟ ชมดีๆครับ ชมแล้วทำความเข้าใจไปด้วยกัน สะสมให้ถูกทาง องค์นี้สวยครับ องค์นี้สวยครับเรามาดูด้านล่างกันครับ พระหล่อโบราณเนี่ย จะต้องมีชนวนครับเบ้าประกบครับนี่นี่คือชนวนที่เขาตะไบออก เพื่อให้พระเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม นี่รอยช่อครับต้องมีชนวนครับ พระหล่อโบราณต้องมีชนวนช่อครับ ท่านดูสวยไหมครับ ดูวรรณะปีก ความแตกต่างขององค์พระ วรรณะเขาจะสวย จำนวนการสร้างก็ไม่มาก สร้างปี สองพันห้าร้อยห้า สวยไหมครับ ด้านข้างต้องสลบทุกองค์นะครับ สลบแทงสลบครับ แทงตะไบครับ ขอบต้องสลบครับ ขอบต้องสลบหมดนะครับทั่วองค์พระครับ แล้วชนวนเดือยตัวนี้ เป็นจุดบ่งบอกถึงว่าเป็นพระหล่อพระว่าวประกบ ท่านดูดีๆครับ ท่านจะเข้าใจ แล้วได้พระแท้ พระที่ถูกใจ เนื้อนวะนี่หายากนะครับ จำนวนการสร้างน้อย ต่อโค้ดชัดเจนครับ ดูครับ ดูความชัดเจนครับฉอชิงครับ ผมใส่ให้ดูองค์นี้สามฉอนะครับ ข้างหลังจะไม่ตอกลายเซ็นนะครับ ถ้าสามฉอก็ไม่ตอกลายเซ็น ถ้าสองฉอ จะตอกลายเซ็น แต่ก็ต้องดูที่พื้นเรียบตรงนี้ด้วย ว่าเรียบ พอที่จะตอกไหม ผมสังเกตดีๆครับนี่รอยที่ตอกฉอ แล้วมันดุ้งมาข้างหลังครับ เนี่ยรอยตอกครับ ดุ้งมาข้างหลังครับ ท่านต้องใช้ความสังเกตดีๆ เพราะผ้านี้หายากมากนะครับสร้างไม่เยอะ เนื้อนวะ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ องค์ต่อไปเราจะมาไลฟ์ องค์ เปียกทองกระไหลทอง นี่ก็เช่นกันครับดูความจมูกโด่งครับหูตาปากจมูกชัดเจนครับ หล่อพวกนี้พวกดำๆอยู่ในนี้เป็นคราบเบ้านะครับคราบขี้เบ้าครับ คราบขี้ไฟเลยครับ ตามองค์พระนี่เห็นไหมครับดำๆนี่ครับ พระองค์นี้เป็นเปียกทองเรียกว่ากระไหล ตามซอกนี่ดำครับ ด้านข้างก็เช่นกันครับ มีรอยตะไบครับ ตะไบครับ ตะไบรอบองค์พระนะครับ เห็นไหมครับรอยตะไบเห็นไหมครับชัดไหมครับ ชัดโปรดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วขอบตัวนี้ก็จะ slope ครับ เช่นเดียวกันครับ slope เพื่อให้ความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย slope เสร็จแล้วก็กระไหลหรือว่า เป็นกระไหล ทำกระไหลคุณเรามาดูชนวนช่อกันครับ พระช่อพระหล่อโบราณนี่จะต้องมีชนวนทุกองค์นะครับ องค์นี้เขาไม่ได้ตะไบออกนะครับชนวนเดือยเทล้นมาก็ตะไบแค่ ตามขอบองค์พระเท่านั้น ท่านชมให้ชัดๆครับ ทำเข้าใจ ทำความเข้าใจไปด้วยกัน และเรียนรู้ไปด้วยกัน ศึกษาไปด้วยกัน ว่าแท้อย่างไร เป็นอย่างไรวิธีกรรมการสร้างของสมัยโบราณที่พระอาจารย์ทิมพระครูวิสัยโสพล วัดช้างให้ท่านสร้าง และให้เราบูชา เราจะต้อง พิจารณาด้วยสติและปัญญา ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่ใช่หรือไม่ ดูครับรอยยุบย่นย่อครับรอยยุบครับ รอยยุบครับ รอยยุบ ของเบ้าประกบครับหุ่นเทียน เบ้าดินไทย แล้วจึงมาไก่ลายทำที่หลัง นี่ท่านสังเกตดีๆ ท่านจะได้พระแท้และพระที่ถูกใจท่าน ตามที่ความปรารถนาของท่าน และพิจารณาด้วยไปด้วยกัน มีอะไรก็แบ่งปันกันไปครับความรู้ คนที่เขาเป็นเนี่ยมีเยอะครับเขาดูรู้ครับ เขาดูรู้ครับ ว่าทั้งหมดใช่หรือไม่ คนเขาเป็นมีคนเป็นก็ช่วยกันออกมาแสดงหน่อย ให้สังคมเขา เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ให้สังคมพระเขาดีขึ้น ตามกาลเวลา นี่ครับสวยไหมครับธรรมชาติครับ การหล่อแล้วเขาเนี่ยบ้าคาบเบ้าเขาอยู่เขาโดนประกบไอโดนกระไหลไปครับ กระไหลสวยครับ องค์นี้เป็นเปียกทองหรือว่าเรียกกระไหลทองครับ ผมเป็นองค์ที่สองนี่ครับชนวนนี้ครับชัดไหมครับ ต้องมีชนวนทุกองค์นะครับหนึ่งหรือสองหรือสามก็ได้ครับ ถ้าตะไบออกก็ต้องเห็นรอยตะไบครับ ตัดไม้ต้องเห็นตอครับ ต้องเห็นตอเม็ดตออยู่ครับ นี่คือเหมือนมันตัดไม้เหมือนมีตอครับ ต้องเห็นร่องรอยครับ ชมและทำความเข้าใจไปด้วยกัน ท่านจะได้พระแท้และพระที่ถูกใจท่าน ได้พระที่มีพุทธคุณ ปกป้องคุ้มครองให้เราเจริญอยู่เย็นเป็นสุข ตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าของพระพุทธองค์ ท่านได้ใช้วิชาของพระพุทธองค์มาใช้ ปลุกเสกวัตถุมงคลเหล่านี้ ให้พวกเราได้เก็บรักษาและบูชาไว้ และสืบศาสนาต่อไป องค์ต่อไปเราจะมาไล่เรื่ององค์เนื้อทองแดง ทองแดงแบบโบราณครับองค์นี้เคยติดรางวัลมานะครับ เมื่อประมาณสิบกว่ายี่สิบปีกว่าปีที่แล้วนี่ครับ องค์นี้เขาติดรางวัลครับมีใบประกาศด้วยครับ อยู่ที่ร้านครับ พระนี่เจ้าของเก่าเขาเป็นผู้มีบารมีครับสะสมพระไว้เยอะ ก็เลยขอแบ่งปันท่านมา แบ่งปันจากญาติและภรรยาและลูกชาย มา สวยไหมครับ นี่ครับธรรมชาติต้องให้นะครับคราบเบ้านี่เทา เขียวอมเทาครับ ของนี้มีคราบ ขาวๆนี่เป็นคราบอะไรผมก็ยังไม่ทราบดีเขาบอกว่าบางคนก็บอกคราบแคลไซต์อะไรผมก็ไม่ทราบ ก็พูดไปตามนี่เสนอตามนี่แหละครับ เพราะวิทยาศาสตร์เราไม่ได้เรียนมา เราเรียนแต่การศึกษาดูพระแท้ไม่แท้ แล้วดูความสวยงามพระ นี่ครับเส้นหน้าผากครับ สามเส้นครับจมูกโด่งครับ ปากครับไม่ดำมันเงานะครับ ไม่มันเงานะครับพระนี่จะด้าน เพราะอายุการสร้างมาประมาณหกสิบ ปีแล้ว ความเก่าต้องมีเป็นหลักครับ ความถูกต้องต้องมี ท่านต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาไปด้วยกัน นี่ครับ ครับขี้เบ้าครับ เทาอมเขียวครับ ขอบก็สลบเช่นกันครับสลบทุกองค์ครับหลวงปู่ทวด ไม่สลบแล้วคิดเอาเองเลยครับ เพราะเนื้อนี่เขาสลบตอนเขาทำเสร็จเขาก็สลบเลยครับมันจึงเป็นเนื้อสีเดียวกัน เป็นเนื้อสีเดียวกันกับผิว ไม่มันเงา สร้างเสร็จเขาก็สลบแล้วทำแต่งสวยงาม แล้วให้บูชา ท่านผู้มีบารมีท่านนี้ท่านเอามาเยอะครับ ท่านไปที่วัดครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับด้านหลังแล้วก็มาดูด้านหลังอีกครับครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ ถ้าคิดว่ามันถูกต้องก็กดไลค์กดแชร์นี่ครับชนวนเดือยครับ ชนวนเดือยครับ เทล้นมาแล้วต่อครับนี่โบเลยครับนี่ชนวนครับ ส่วนที่เทล้นขึ้นมาครับ อันนี้มันยุบลงไปครับภายหลังครับ ตอนเทเสร็จลงก็ยุบที่หลังอ่ะ มันเลยเกิดรูอย่างนี้ ข้างในจะเก่ากว่าข้างนอกนะครับข้างในรูนี้ครับ นี่ชนวนเดือย ถ้าตะไบออกก็ต้องเห็นต่อเห็นรอยตะไบครับ ถ้าเขาตะไบออก พระองค์นี้สวยครับเคยติดรางวัลเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วครับ เล่นพระแบบคนแก่ครับคนโบราณครับ เครื่องมือยังไม่ทันสมัยครับ แต่ว่าเล่นตามหลัก ที่เราพบเจอมา ประสบการณ์ชีวิตของเรา เราเล่นอย่างมีความสุข เราเล่นไปอย่างบริสุทธิ์ ไม่แอบแฝงใดๆทั้งสิ้น ขอให้ท่านผู้ชม ผู้ฟัง โปรดพิจารณาว่าคำพูดที่ผมพูดทั้งหมดนี้ มันถูกหรือไม่ถูกต้องหรือไม่ แล้วพระนี่มันใช่หรือไม่ท่านพิจารณาด้วยครับ ความเก่าต้องมีนะครับ คุณต้อง ดูให้ดีๆ ตามซอกพวกนี้จะใหม่ๆกลนๆไม่ได้นะครับ เหลืองๆเงาๆไม่ได้นะครับ ตามซอกเนี่ยเพราะเขาหล่อแบบโบราณ หล่อแบบโบราณ เดือยนี่ก็ทิ้งไม่ได้ครับ ชนวนเดือยที่ทิ้งไม่ได้นะครับหนึ่งหรือสองหรือสามก็แล้วแต่ ถ้าตะไบเอตะไบออกก็ต้องเห็นตอ เห็นรอยตะไบออก เหมือนเราตัดต้นไม้แหละครับ มันก็คงจะเหลือตอไว้แหละครับรอยตะไบครับ ดูครับคมชัดไหมครับ ถ้าคมชัด และถูกต้องก็กดแชร์ต่อ กดไลค์กดแชร์ ตอนนี้ผมทำองค์นี้ผมจะลงไปใน YouTube อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะลงเข้าไปใน YouTube แล้วให้ท่านติดตาม แล้วหลวงปู่ทวดเนี่ยผมก็เก็บไว้จำนวนไม่น้อย ท่านผู้ชม ผู้ฟัง คิดอยากจะชมหรือมาศึกษาพระ มาได้ที่ร้านบารมีอาจาโร ชอบ ซื้อหรือไม่ เป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจเอง แล้วเราจะมาเล่นพระอย่างมีความสุข กายสุขใจ สุขใดเหนือสุขใจไม่มี สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ